ส่วนสูงเนี่ยเอาน้อยมาก เอาแค่ 158 เขาการันตีที่รายได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 คือการทำงานที่เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นแบบ black and white ถ้าเจอม่วงดีชีวิตก็ดีอะพูดง่ายๆจบ ภาษาอังกฤษต้องดีเธอ เพราะว่าเขาอะซีเรียสกับเรื่องการสื่อสารมาก ดูด้วยตาเปล่าว่าใส่ชุดแล้วสวยหรือเปล่า ถ้าไม่ออกมาเป็นแบบนี้ไม่เอาเลย คนนี้ผมยาว คนนี้เดี๋ยวขอผมสั้นดีกว่า Living in Singapore is better than living in Thailand สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูฝ้ายนะคะ ในรายการได้เงินล้านแน่แค่เป็นแอร์โฮสเตสเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาเจาะลึกสายการบิน Singapore Airlines นั่นก็คือสายการบินที่ปัจจุบันนี้กำลังเปิดรับสมัครลูกเรืออยู่นะคะ ก็คือมีข่าวมาว่าเปิดตั้งแต่วันที่2ถึง26 เดือนหน้านะ ใครสนใจก็ไปสมัครได้เลยนะคะ ทีนี้ประเด็นแล้วก็คือว่าเฮ้ยที่มาที่ไปว่าทำไมมันได้เงินล้านแน่แค่เป็นแอร์โฮสเตสเธอคิดดูละกัน สายเนี้ยได้รายได้เดือนละ140,000อ่ะเธอว่าเงินล้านมันจะได้ไหมภายในปีเดียวอ่ะมันเกินด้วยซ้ำไปอ่ะฉะนั้นใครอยากอยู่สายการบินเนี้ยเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดทั้งหมดเลยวันนี้ครูฝ้ายจะแบบว่าเจาะลึกทั้งหมดเลยของสายนี้ให้ฟังเพื่อที่ให้พวกเราอ่ะเตรียมพร้อมตัวเองในการที่จะไปสมัครของสายการบินนี้ให้ได้นะคะอันดับแรกเนี่ยหลายคนก็อยากอยู่ Singapore Airlines เพราะคิดว่าโอ้โหเป็นสายการบินที่แบบเป็น number one airlines in the world ซึ่งมันก็ไม่ปฏิเสธไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาก็เป็นคู่แข่งกับกาตาร์มาโดยตลอดเดี๋ยวกาตาร์อันดับหนึ่งเดี๋ยวสิงคโปร์อันดับหนึ่งอะไรเงี้ยสลับกันไปสลับกันมานะคะที่มาที่ไปของสายการบินนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากอะไรเนาะจริงๆแล้วเนี่ย Singapore Airlines เนี่ยเป็นสายการบินประจำชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสิงคโปร์นะคะแล้วก็มีท่าอากาศยานหลักเนี่ยอยู่ที่ชางงีที่ประเทศสิงคโปร์นะแล้วก็คนรู้ไหมคะว่าเขาบอกกันมาว่าเที่ยวบินพาณิชย์ที่ระยะเวลาในการบินเนี่ยยาวนานที่สุดในโลกใบนี้เนี่ยที่นี่ชนะเลิศนะคะโดยที่บินจากสิงคโปร์ไปที่นิวยอร์กแล้วก็บินจากสิงคโปร์เนี่ยไปที่นูกเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 18 ชั่วโมง นั่นหมายความว่ายาวนานที่สุดแล้วที่ลูกเรือ flight หนึ่งจะทำงานได้สุดยอดมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย Singapore Airlines เนี่ยไม่ได้เริ่มต้นมาจากสายการบิน Singapore Airlines เขาเริ่มมาจากการก่อตั้งสายการบินที่ชื่อว่า Malayan Airways นะคะก็คือ MAL นะตั้งแต่พ.ศ. 2480 ต่อมาเนี่ยมันก็มีการรวมตัวกันระหว่างของสิงคโปร์กับมาเลเซีย อันนี้ก็คือขอไม่พูดรายละเอียดก็แล้วกันเพราะว่ามันดูแบบชื่อเรียกยากเหลือเกินแต่เอาเป็นว่าให้ทุกคนรู้กันละกันว่าตอนที่มาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยเขาเกิดความขัดแย้งกันน่ะระหว่างการเมืองมันเลยทำให้สิงคโปร์และมาเลเซียเนี่ยต้องแยกออกเป็น2บริษัทก็คือ Singapore Airlines แล้วก็ Malaysia Airlines นั่นเอง แล้วทุกคนรู้ไหมว่า Singapore Airlines เป็นสายการบินแรกที่สั่งเครื่องบิน Airbus A380 มาใช้นะคะ เห็นไหมก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาคืออันดับหนึ่งของโลกจริงๆเนาะทีนี้เนี่ยแล้วคนที่อยากจะร่วมงานกับสายการบินเนี้ยมันจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ แอบเสียดายที่เขาไม่รับผู้ชายนะรับแต่ผู้หญิงอย่างเดียวฉะนั้นอันดับแรกคือต้องเป็นเพศหญิงนะคะ อันดับที่ 2 จะต้องสัญชาติไทยด้วยนะคะ เพศหญิงสัญชาติไทย ส่วนสูงเนี่ยเอาน้อยมาก เอาแค่ 158 ดังนั้นใครก็ตามที่สูงแบบกังวลกับความสูงอะ่ะลองไปที่นี่เลยเนาะเพราะว่าเขาเอาแค่ 158 แล้วก็เขามีการให้เอื้อมแตะด้วยนะคะ นอกเหนือจากความสูงแล้วเนี่ยต้องเอื้อมแตะ โดยที่การเอื้อมแตะเนี่ยต้องเอื้อมแตะ 2 มือพร้อมกันนะ ต้องให้ได้ขั้นต่ำ210 เซนติเมตรอ่ะวุฒิปริญญาตรี แล้วรวมถึงว่าจะต้องมีผลคะแนน TOEIC ด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆ รอบนี้เนี่ยเขามีการ test ภาษาอังกฤษของเขาด้วย แต่เขายังยืนยันที่จะเอาคะแนน TOEIC ด้วย เขาเอาที่แค่ 600 เท่านั้น ใครได้ 600 บวกบวก อันนี้ก็สามารถสมัครได้เลยเนาะ ฉะนั้นใครก็ตามที่มีวุฒิดังต่อไปนี้ บางคนถามว่าคาดว่าจะจบได้ไหมอ่ะไม่ได้นะคะ จะต้องจบปตรีแล้วนะคะ ถามว่าที่นี่เนี่ยสวัสดิการดีหรือเปล่ารายได้ดีหรือเปล่าเนาะก็ตั้งแต่ตอนต้นคลิปอะที่ครูฝ้ายได้พูดเอาไว้ว่า โห อยู่ที่นี่เนี่ยเหมือนแบบตกถังข้าวสารหรือว่าถูกหวยทั้งชีวิตเลย เพราะว่าเขาการันตีที่รายได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 เหตุผลเพราะว่าน้องอ่ะต้องไป base อยู่ที่สิงคโปร์แล้วน้องต้องไปใช้ชีวิตที่นั่น ดังนั้นที่นั่นก็คือค่าครองชีพเนี่ยก็ถือว่าสูงแล้วอ่ะเขาก็เลยกล้าที่จะให้น้องได้เนี่ยรายได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 average ของนักเรียนครูที่บอกว่าได้ประมาณเท่าไหร่เขาบอกประมาณ120,000ถึง140,000อันเนี้ยมีอยู่จริงๆนะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาก็นอกเหนือจากรายได้แล้วเนี่ยเวลาที่เราอยากจะนั่งเครื่องบินกลับไทยหรือว่าจะไปไหนก็ตามเนี่ยเขาสามารถที่จะให้ตั๋วพนักงานเราก็คือเป็น ID 90 ก็คือแบบจ่ายแค่ 10%ของราคานั้นราคาตั๋วนะก็คือว่าถูกมากนะ หรือว่าได้ตั๋วฟรีประจำปีด้วย คือไม่ใช่แต่ว่าต้องจ่ายเงินแบบฟรีเลยก็มีเหมือนกันแบบนั้น ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการที่ค่อนข้างโอเคนะเมื่อเทียบกับสายการบินอื่นๆแล้วสำหรับ Singapore Airlines เนี่ยเขามีสัญญาจ้างงาน 5 ปีนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าน้องออกก่อนน้องต้องเสียค่าปรับเนาะแล้วก็บริษัทเนี่ยจะจัดที่พักให้ภายใน 7 วันแรก ดังนั้นก็คือมีเวลาอาทิตย์หนึ่งในการหาบ้านให้ได้นะคะ เพราะว่า 7 วันแรกเนี่ยเขายังจะมีที่พักให้เรา แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้จัดหาอาหารให้เรา แต่เขาจะมีเงินค่าอาหารให้เราก่อนในช่วงแรก ฉะนั้นตอนแรกอาจจะแบบเฮ้ยฉันยังไม่มีบ้านหรือไม่รู้อะไร แต่ว่าตรงเนี้ยเขา support เราอยู่ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะ แล้วก็การทำงานล่วงเวลาก็คือการทำ OT นะเขามีค่าตอบแทน 2.5 เท่าให้เลยนะ กรณีที่แบบเครื่องบินมันล่าช้ามัน delay เกิน 14 ชั่วโมงการทำงาน แต่ว่าไม่เกิน 18 ชั่วโมงเนี่ยได้ค่าตอบแทน 3 เท่าเลยค่ะ คือหลายคนเนี่ยจะมองว่าแบบ เฮ้ย ฉันต้องไป base อยู่ที่นั่นเลยอะแล้วฉันจะได้มีโอกาสกลับไทยหรือเปล่านะ คือน้องคะ น้องไม่ต้องกังวลนะ สายการบินนี้ให้กลับไทยบ่อยมาก ลูกศิษย์ครูบอกว่าเดือนหนึ่งกลับไทยประมาณ 3-5 ครั้ง อันนี้เยอะมากนะ อันนี้ยังไม่รวมวันลานะ ต่อปีเนี่ยเราสามารถใช้วันลาได้ 21 วันต่อปี ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเรามีวันหยุดปั๊บขอกลับไทย หรือถ้าไม่มีวันหยุดขอวันลาก็กลับไทยได้สบายมากสำหรับสังคมการทำงานที่นี่นะ ก็เป็นที่เข้าใจได้ว่า seniority ค่อนข้างสูง ถามว่าเฮ้ยเราจะมีความสุขในการทำงานไหม คือถ้าพูดถึงเรื่องสังคมในการทำงานเนอะแน่นอนอยู่แล้วว่ามันมี seniority ไง ทีนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราอะคือคนหนึ่งที่แบบเราสามารถ complete งานของเราได้ก็ไม่มีปัญหา คือการทำงานที่เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นแบบ black and white หมายความว่าทำงานทุกอย่างตาม process ทุกอย่างที่เรียนมาอ่ะก็ถ้าเราเป็นคนจำ process ได้ เราเป็นคนที่แบบค่อนข้างแม่นกับเรื่องของ system ของสายการบินอ่ะเราทำตามนั้นไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าบางครั้งเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นแบบ service อีกแบบหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงตาม manual แต่ว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆ ฉะนั้นตรงเนี้ยก็มันขึ้นอยู่กับว่าเราอะร่วมงานกับใครด้วยเนาะ ทีนี้เนี่ยถามว่า environment บนเครื่องมันดีหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับสีชุดคนนั้นเลยว่าเป็นยังไงมั่งจะเล่าให้ฟัง คือด้วยความที่ว่าที่นี่เนาะเดี๋ยวจะมีการแทรกภาพขึ้นให้นะคะ ที่เนี่ยยูนิฟอร์มเขาเนี่ยมีหลากหลายสีนะ เริ่มต้นคนที่ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยจะใส่สีม่วงแบบนี้ทุกคน ก็คืออันเนี้ยเรียกว่า chief purser นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่า environment ในการทำงานจะดีไม่ดีอ่ะขึ้นอยู่กับพี่คนนี้เลยค่ะ เรียกว่าพี่ม่วงนะคะ พี่ม่วงเนี่ยใหญ่สุดนะ พี่ม่วงจะดีไม่ดี พี่ม่วงจะสั่งความกดดันลงมาที่พี่แดงก็คือชุดนี้ ซึ่งชุดแดงเนี่ยจะรองลงจากชุดม่วง ชุดม่วงจะใหญ่สุดนะ ทีนี้พอรองลงมาจากชุดแดงเนี่ยก็เป็นชุดเขียวทุกคน ฉะนั้นก็คือเป็นแบบสมมุติว่าคนที่สีม่วงเนี่ยจู้จี้มากเลย ฉันต้องการอย่างนี้อย่างนี้ ก็จะมาสั่งยายแดงบอกอย่างนี้ยายแดงก็สั่งเขียวอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเขียวเขาก็จะมาสั่งเราไงเธอ ดังนั้นเราก็คือชุดน้ำเงินไงเธอแบบตามนี้ ฉะนั้นเธอไปถึงปั๊บเธอต้องใส่ชุดน้ำเงินอยู่แล้วเพราะว่าเป็น junior นะ ฉะนั้นก็ถ้าเจอป้าม่วงดีนิดนึงอ่ะถ้าเจอม่วงดีชีวิตก็ดีอ่ะพูดง่ายๆจบนะตามนั้น แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกศิษย์ครูเนี่ยก็เคยเจอม่วงไม่ดีเนาะแบบประมาณว่าไม่เชิงไม่ดีหรอกเธอ คิดว่าน่าจะจู้จี้จุกจิกมากกว่า ก็เลยแบบทำให้มาสั่งสีต่างๆเนี่ยแล้วมันก็มาสอดส่องดูเด็กใหม่ว่าเป็นยังไงมั่งเด็กใหม่ทำตามหรือเปล่า เหมือนแทบจะสิงวิญญาณเราเลยล่ะอย่างนั้นน้องก็รู้สึกแบบกดดันอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายคนพูดแบบนี้และในขณะที่หลายคนก็อยู่ชีวิต happy ไม่มีปัญหา เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังว่าแต่ละสีเนี่ยมันมีตำแหน่งอย่างไรเนาะอย่างคุณสีม่วงเนี่ยเขาเป็น in-flight manager เลยก็คือ IM ซึ่งก็แบบ IM เนี่ยนะเธอใหญ่กว่า Purser อีกนะ เพราะว่า IM เนี่ยคือคนที่แบบมาเช็คอีกทีนึงอะพูดง่ายๆอะรองลงมาคือสีแดง อันเนี้ยพูดง่ายๆก็คือเป็น Purser เป็น chief steward หรือว่า chief stewardess ก็คือเป็น purser นั่นเองนะคะอ่ะรองลงมาคือสีเขียว สีเขียวเนี่ยเป็นพวก leading ก็คือเป็นอาจจะ lead ตาม economy class หรือว่า business class ไง แต่คุณสองคนเขาอยู่ข้างหน้าแบบ first class อยู่แล้วไง ฉะนั้นสีเขียวก็จะมาคุมข้างหลังอีกทีหนึ่งนะ แล้วสุดท้ายก็เป็นพวกเราเนี่ยแหละก็คือสีน้ำเงิน ก็คือเป็นพวก junior ทั้งหลายทั้งแหล่นี้นั่นเองนะคะแล้วทุกคนรู้เปล่าว่า Singapore Airlines คือสายการบินที่แบบเขาเน้นเรื่อง service เป็นอันดับหนึ่งเลยเขาซีเรียสกับเรื่องนี้มากๆ เขาจะเน้น การบริการที่แบบพรีเมียมสุดๆ ใครที่เคยขึ้น Singapore Airlines จะรู้ดีว่า โอ้โห รู้สึกประทับใจ คือไม่มีใครบอกเลยว่าขึ้นแล้วไม่ประทับใจ คือไม่ใช่แต่ลูกเรือนะ รวมถึง Facility บนเครื่องบินก็คือดีมากๆ First Class ของเขาคืออลังการมาก คือ Emirates กับ Qatar คือคู่แข่งของเขาเลยนึกออกปะสายการบินไทยในเทียบไม่ติดฝุ่นเขาเลยอะ่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาคือแบบพรีเมียมสุดๆ แล้วรวมถึงว่าเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของ call bell ก็คือเวลาที่มี ลูกค้าหรือว่าผู้โดยสารเนี่ยกดเรียกเนี่ยเขาจะรีบ approach ให้เร็วที่สุดเหมือนกับว่านางมีหน้าที่ยืน stand by อย่างเดียว เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สุดๆ เลย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาอะถึงสามารถที่จะขึ้นสู่ชั้นนำของระดับโลกได้ทุกคน แล้วเรามาดูว่า เอ้ย เราอยากจะเป็นแอร์ที่เนี่ย เรามาดูซิว่าเขาชอบคนแบบไหนเนาะ คืออันดับแรกสุดเลยนะเธอ ภาษาอังกฤษต้องดีเธอ เพราะว่าเขาอะซีเรียสกับเรื่องการสื่อสารมาก ฉะนั้นภาษาอังกฤษดี เขาเอา TOEIC ที่ 600 ใช่ปะแต่สุดท้ายเขาก็เลือกจริงที่คน TOEIC สูงอยู่แล้วอะดังนั้นต้องเอา TOEIC ให้ได้สูง แล้วรอบนี้มีการสอบข้อสอบภาษาอังกฤษเพิ่มอีก เพราะว่ากันเหนียวอีกไง เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่ารับมาปั๊บแล้วภาษาไม่ได้ดีจริงไง สุดท้ายเวลา train train ไม่ผ่าน พอ train ไม่ผ่านเสร็จปั๊บ ก็ต้องไป rebatch ก็คือต้องไปอยู่กับอีก batch หนึ่งอีก ก็คือยัง train ไม่เสร็จสักที คนอื่นเขา train กันประมาณ 3-4 เดือน แต่นางคนนี้อาจจะ train แบบ 6 เดือนก็อาจเป็นได้อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเขาก็เลยเลือกคนที่แบบภาษาอังกฤษดีจริงๆนะ อันที่ 2 เขาชอบคนที่ดูมีความเป็นมิตรนะคะ ดูเข้าถึงง่าย ดูร่าเริง ดูเป็นตัวของตัวเอง คือพูดง่ายๆชอบคนมั่นใจที่ไม่ประดิษฐ์ด้วย บางคนแบบดูพูดเก่งแต่ว่าดูประดิษฐ์อะเธอ ในขณะที่อีกคนนึงอะเฮ้ยดูร่าเริงดูเป็นธรรมชาติ คือเขาชอบคนแบบนั้นมากกว่า แล้วก็ชอบคนที่กล้าแสดงออกด้วยนะคะ คือไม่ใช่ว่ามาแบบแนวหยิมหยิมติ่มติ่มอย่างเงี้ยไม่เอา ต้องกล้าแสดงออกแต่ยังคงมีมารยาท เพราะว่าเขายังคงมีความแบบ cross culture ที่เป็นแบบเรื่อง seniority ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยที่เราจะต้องให้ความเคารพตรงนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยหลายคนสงสัยว่าแบบเฮ้ยมันต้องมีการลองชุดเคบายาแล้วมันจำเป็นต้องหุ่นดีหรอ เพราะว่าแบบแล้วถ้าเกิดฉันใส่ไม่ได้ล่ะ ตรงนี้จะบอกทุกคนว่า ชุดเขาก็มีหลายไซส์เรารู้ไหมว่าเขาเปลี่ยนให้ใหม่ทุกปีเลยนะทุกคน แล้วเขาอะตัดชุดให้พอดีกับหุ่นของเราเลยด้วยนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเอาแต่คนผอมเท่านั้น คนที่สมส่วนก็ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเขาไม่ได้มีการชั่งน้ำหนักวัด BMI คือไม่มีอะไรแบบนั้น แต่ว่าดูด้วยตาเปล่าว่าใส่ชุดแล้วสวยหรือเปล่า ฉะนั้นคนใส่ชุดที่เนี่ยต้องออกมาเป็นอกเอวสะโพกของจริง ถ้าไม่ออกมาเป็นแบบนี้ไม่เอาเลย หลายคนตกรอบเคบายาก็เพราะสิ่งนี้ ทุกอย่างเก่งหมดแต่ใส่ชุดเราไม่สวยอะดังนั้นเน้นเลยนะคะ อกเอวสะโพก จึ้งจึ้งและจึ้ง ตรงนี้สำคัญจริงๆนะ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าหลายคนสงสัยว่าแบบเฮ้ยฉันเห็นแอร์สิงคโปร์อ่ะเขาแบบมีกล้วยหอมสูงแบบขนาดนั้นเลยอยากทำอย่างนั้นบ้าง อย่าหาทำเด็ดขาดเพราะนี่คือทรงของ senior คนเป็น junior ไปทำตกนะโดนหมั่นไส้ด้วย แล้วตอนแรกที่เป็นแอร์แล้วจะไปหาทำผมทรงเนี้ยใน1ปีแรกทำไม่ได้เลย เพราะว่าต้องทำเป็น bun โดนัทเขาเรียกว่าทรง junior ทรง senior เขาทำได้ ฉะนั้นอย่าไปทำนะ แล้วต้องทำใจให้ได้ด้วยนะ ว่าตัวเองอ่ะจะโดนตัดผมสั้นหรือเปล่า เพราะว่าเวลาเราไป train เนี่ยเขาจะให้เรายืนเรียงกันใช่ป่ะ ทีนี้เขาก็จะมาเป็นคนประเมินเลยนะ คนนี้ผมยาว คนนี้เดี๋ยวขอผมสั้นดีกว่า เธอจะปฏิเสธได้ไหมว่าโอ๊ยไม่เอาอ่ะไม่เลย ไม่ได้ ใช่ไหมนุช
ทำไมต้องถาม
ก็เมื่อกี้ฉันบอกเธอว่าเธอตัดผมสั้นตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ อันเนี้ยทัศนคติไม่ได้นะคะ ถ้าอยู่สายการบินนี้ เอาตรงนี้ไปด้วยไม่ต้องตัดต่อนะ ก็คือว่าถ้าเขาขอให้เราตัดผม เราต้องแบบโอเคค่ะ ในใจคือแบบ แต่ก็ต้องตัด แล้วเขาต้องให้เราใช้สีตาทาตาทุกอย่างเป็น pattern ของเขาเธอก็จะปะจากที่เธอทาตา earth tone นั้น เธอต้องเปลี่ยนเป็นทาตาสีฟ้า ทาตาสีเขียวอะไรอย่างนี้ เขาชอบแบบนั้นนะคะ เขาชอบคนที่แบบแต่งหน้าแบบเหมือนนกแก้วอะแบบว่าตาแจ่ม แก้มแจ่ม ปากแจ่ม แต่มันก็จริงดูชุดเขาสิ มันเป็นอะไรที่แบบสีสันอะถ้าเราไปซีดอะมันก็จะดูป่วยไง ดังนั้นมันก็ต้องให้มันขับกันแล้วก็รับกันไงสำหรับ process ของสายการบินนี้นะคะ ทุกคนน้องทุกคนจะเจออะไรกันบ้างเนาะ จริงๆมันก็ไม่แตกต่างจากครั้งที่แล้วหรอก แต่ว่ามันมีสิ่งบางอย่างที่มันเพิ่มขึ้นมาและครั้งที่แล้วนั้นเนี่ยมันไม่ได้มี process นั้นอยู่ด้วยแบบเอาออกไป แต่ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะกลับมาไหม นั่นก็คืออันดับแรกสุดนะ ทุกคนจะต้องผ่านการสมัครทางระบบออนไลน์ก่อน เป็นการสมัครเข้าไปก่อนนะว่าเนี่ยฉันอยากจะสมัครปั๊บ หลังจากนั้นเขาถึงจะส่งอีเมลมาหาเราว่าโอเค คุณผ่านเกณฑ์ฉันแล้ว งั้นฉันให้คุณไปสัมภาษณ์ระบบ HireVue นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแบบสัมภาษณ์ออนไลน์ก่อนนะคะ ซึ่งการสัมภาษณ์ออนไลน์เนี่ยก็ค่อนข้างใช้ระยะเวลานิดนึงเพราะว่ามีหลาย step เหลือเกิน รวมไปจนถึงว่ามีการให้ยืนให้ดูด้วยเนาะว่ายืนแล้วเป็นยังไงมั่ง สัมภาษณ์ก็มีการที่แบบตอบคำถามเชิงเกี่ยวกับจิตวิทยาด้วยว่าคุณจะแก้ปัญหาอย่างไร ซึ่งมันไม่ใช่แค่ว่ามานั่งตอบคำถามอย่างเดียว แต่มันรวมถึงว่าต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อผ่านตรงนี้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเขาก็จะประกาศว่าโอเค เขาก็จะประกาศมาว่าโอเค คุณผ่านละ คุณสามารถไปต่อ การไปต่อคือไม่ใช่เป็นแอร์นะ แต่ว่าได้ไปสัมภาษณ์ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไปเจอกับกรรมการวันจริง onsite นะคะ ซึ่งเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ย ทำข้อสอบภาษาอังกฤษ แล้วรวมถึงมีการสัมภาษณ์นะ ซึ่งก่อนสัมภาษณ์เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยเขามีการ pre-screen ก่อนนะคะ แต่สุดท้ายเขายกเลิกการ pre-screen ไป ไปถึงปั๊บให้เป็นแบบดีเบตเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งรอบนี้ก็ลองมาดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนาะ ก็คือไปถึงก็คือแบบเราไปดีเบต เราไปทำ group discussion แต่เป็นการดีเบตกัน ก็คือเป็นการเหมือนคล้ายๆโต้วาทีนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้พูดขัดกันนะ เป็นการ support topic ที่เราได้ซะมากกว่า ตัวอย่างของการดีเบตนั้นคืออะไรเนาะ อย่างเช่นข้อสอบอันนี้นะว่า living in Singapore is better than living in Thailand อ่ะอีกกลุ่มหนึ่งก็จะได้ but living in Thailand is better than living in Singapore อะไรเงี้ย หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิดว่าแต่งงานแล้วเนี่ยจะอยู่ที่บ้านพ่อแม่ของเรา หรือว่าถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยจะแยกออกไปอยู่กันเองอะไรอย่างเงี้ย คือ topic น่ารักน่ารักง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรเลย แต่ว่าดูไวท์มากกว่าว่า เวลาพูดเนี่ยน้องมีบุคลิกอย่างไร ภาษาอย่างไร ทัศนคติเป็นอย่างไร โอเคไหมคะ ทีนี้พอหลังจากผ่านตรงนี้เสร็จแล้วปั๊บก็จะเป็นการสัมภาษณ์เดี่ยวละทีนี้ ซึ่งการสัมภาษณ์เดี่ยวเนี่ยก็จะเป็นกรรมการ 2 คนบ้างหรือกรรมการคนเดียวต่อเราคนเดียว ใช้เวลาประมาณ 15 ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ เมื่อสัมภาษณ์เดี่ยวเสร็จแล้วปั๊บก็ผ่านสู่ขั้นตอนต่อไปคือการลองชุดเคบายาก็อย่างที่คุณฝ้ายพูดไปตั้งแต่ตอนเมื่อกี้แหละว่าถ้าชุดไม่สวยลองแล้วไม่สวยก็ไม่ได้ผ่านเหมือนกัน ฉะนั้นนอกเหนือจากที่เราเก่งแล้วเราก็ต้องเฮงด้วยนะคะ ฉะนั้นไปฟิตหุ่นตัวเอง ใครมีแผลเป็นตรงไหนกลบทุกอย่างให้มิดเลยเนาะ แล้วก็ในด่านนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราเอื้อมแตะด้วยฉะนั้นเตรียมพร้อมฝึกยืดตัวเองนะคะ ในการลองชุดเคบายาเนี่ยสิ่งที่เขาจะดูเราเลยนะ ก็คือว่าเฮ้ยใส่แล้วสวยหรือเปล่า เพราะถ้าใส่แล้วไม่สวยไม่มีจึงจึงจึง ไม่มีอกเอวสะโพกก็ไม่เอานะหลายคนตกรอบนี้นะจริงเพราะว่าใส่เราไม่สวยไม่ใช่แค่เรื่องใส่แล้วไม่สวยอย่างเดียวนะเรื่องของมีปานตรงนี้เขาบอกว่าเอางี้งั้นเดี๋ยวเธออะไปรักษาก่อนนะไปลบก่อนละกันแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเนี่ยก็ถึงกลับมาใหม่เขาก็โฮน้องคนนี้เอาไว้เรารู้ป่ะมันมีระบบนี้ที่แบบโฮเอาไว้สุดท้ายวันจริงอะน้องก็ไม่จำเป็นต้องมาเริ่มสัมภาษณ์ใหม่น้องก็มาลองชุดเคบายาได้เลยก็มีแบบนี้ด้วยฉะนั้นถ้าใครที่มีสิวนะใครที่แบบว่า มีปานใครที่มีแผลเป็นบางทีน้องอาจจะโดนเขาโฮไว้ก่อนก็ได้ฉะนั้นระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะเอาเป็นว่าเตรียมพร้อมตัวเองให้ดีส่วนเรื่องของขาเนี่ยเขาก็ซีเรียสเพราะว่ากระโปรงมันแหวกสูงไงเธอแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเธอเดินแล้วแบบว่ามันมองไม่เห็นแผลก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันด้วยความที่มันแหวกสูงแต่ว่ามันก็ปิดอยู่ก็ไม่ต้องกังวลมากแต่ถ้าใครที่มีขนอันนี้ไม่แนะนำนะคะเพราะว่าเขาต้องการความเนียนความแบบสวยอะขนซีเรียสแผลเป็นซีเรียสช่วงนี้ช่วงศอกไปจนถึงแขนเนาะแล้วก็ช่วงอกเพราะว่าเสื้อมันคอมันปาดกว้างดังนั้นก็คือว่าตรงเนี้ยหน้าทุกอย่างก็คือต้องแบบสวยเนียนอะเธอเอาเป็นว่ารอบเนี้ยเธอรับตั้ง100 คนอะมันเยอะมากเลยนะมันเยอะมากแล้วแบบคือเธออยากจะไปเป็นดารา Singapore girl อะดังนั้นสมัครเหอะ TOEIC ก็เอาน้อยมากส่วนสูงก็น้อยมากอายุก็แบบไม่จำกัดอายุเท่าไหร่ก็ได้ครูอ่ะมีลูกศิษย์ที่อายุมากสุดที่ได้ที่นี่อายุ 35 นะยังเป็นแอร์ที่นี่เลยแล้วทำไมเธอจะเป็นไม่ได้ล่ะครูฝ้ายอ่ะเป็นกำลังใจให้เนาะเปิดรับสมัครวันที่2ถึง26 เดือนหน้ามิถุนายนนี้แล้วอ่ะฉะนั้นคุณมีเวลาในการเตรียมตัวตรงเนี้ยอย่างน้อยอ่ะก่อนจะสัมภาษณ์ก็ตั้งเกือบเดือนอ่ะแล้วทำไมไม่เอาหนังสือเล่มนี้มาอ่านล่ะคะนึกออกไหมคะเพราะหนังสือเล่มนี้บอกทุกอย่างว่าเวลาแก้ปัญหามันคืออย่างไรมันจอสั่นและอึ้งมากๆเลยอะค่ะเอาเป็นว่าครูฝ้ายรอเจอทุกคนนะแต่ถ้าเกิดอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วไม่รู้เรื่องมาหาครูเลยนะจ๊ะรอเจอค่ะ